เปิดเลยไหม
นะ
เปิดเลยไหม
ได้เปิดเลย ลันโป๊ะ
ตัวป่ะพี่น้องเนี่ย
ไม่ต้อง ไอตัวนี้ให้ต้นนะ เมื่อกี้ตัวเล็กดีกว่า ตัวเล็กกว่า ไอ้กี้ตัวเล็กกว่า ลมดีทน เหนือแล้วกินที่นั่ง
เรายังไม่เอาเป๋าลงมา
ยัง อ๋อตัวหมุน โลเวอร์น่ะ ตัวหมุน ลมน่าจะดี
เฮ้ยตัวนี้แม่เหล็กไม่ยับไปแล้วแหละ
ไม่ช่วยเลย แม่เหล็กอ่อนแล้วอ่อนยุบยาบแล้ว ซื้อใหม่เลย อันนี้เท่าๆกันหมดละ
ก็แม่เหล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เพราะลมมันพัดแรง
มีเหล็กอันนึง มีเหล็กอันนึงให้เราเหยียบขึ้นรถได้ก็พอแล้ว
ยำไข่แมงดา กับปลากระป้อง เรียบร้อยใหญ่แมงดา
ปลาราดพริก
ปลาราดพริก กับไข่แมงดา สรุปเมนูวันนี้ก็คือไข่แมงดากับปลาป้อง
เป็นไง อยากได้เมนูง่ายๆเหรอตัดให้ละ
อ๋อ
ไม่หนาวเลยเนี่ยเย็น อากาศเย็น มานอนนำตามยาวเนี่ย มันขาพ้นเหรอ แต่นี่หายไปอันนึงตะขอ
อยู่นี่
ไหน เอาเหรอ
Yani buradan gelen bir hayvan o kokuyu alamaz.
ยาวเยี่ยมอะไร ยาวเยี่ยมอะไรไม่ได้เปิดสิ
ลมจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ลมมันแรงมากขนาดนี้นะ ฮะ อะไรนะ ยัง อยู่ไหนไม่รู้ ฮะ
Bahçede kahvaltı.
ฮะ
ลมแรง เย็น
Süper olur bak, havada mükemmel oldu şu an.
หนาว
Now
Ve kahvaltımızı da topladık da oradan.
โคตรหนาว เปลี่ยนชุดนอนหน่อยได้ไหม
เราก็แข่งแต่ว่าเราจะขี่กัน
ต้องย้าย
Esmeye başladı birden, değil mi?
Esti. Soğuk.
หนาวหนาว
ฮะ
ชุดนอนชุดนอน
ชุดเดิม
ชุดนอนไงมันก็ต้องชุดเดิมสิจ๊ะ ใช่จ้ะ
เราไม่มีชุดนอนเลย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ดูไฟที่ตรงนั้นเท่าไหร่
24.2
โอเค โอ้ทำอะไรกันอะ ตามไม้หน้าเฉยไรเลย แต่เราชอบนะมะเขือเทศใส่ไข่อะ
จริงดิ มันเป็นอาหารเหนือนะ หาลูกใหม่ๆ หาเต็นท์ใหม่ๆ
นี่ไม่เสียบปลั๊กนี่เหรอ นี่ปลั๊กนี่มันคือแบตเตอรี่ข้างล่าง
อ้าว
เราบอกให้เสียบตรงนี้
แล้วยังไงเอาออกอะ
ออกก็ได้ มัน
โอ้โห
นั่นใหม่เลยเอารีโมทมาหมด เพราะพอเปลี่ยนมันรับโหลดทีนึงอินเวอร์เตอร์นี้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวอาจจะต้องหาอินเวอร์เตอร์ใหม่ พอมันรับโหลดทีนึงมันก็ เหมือนดับทีนึงมัน reset อินเวอร์เตอร์ราคามันไม่แพงไง มันต้องหาอินเวอร์เตอร์
นี่ 540อะนะ
ใช่ ปกติอินเวอร์เตอร์ดีๆมันอยู่ประมาณ 1,800
ใช่ที่ซื้อมาแทนของไอ้โกหนึ่งซื้อไปปะ
ใช่ มัน
แล้วเธอซื้อมาอีกตัวไหมเหรอ
ร้อยกว่า อย่างไงนั่นเป็น charger
มีการถามจากที่บ้านด้วยนะ ถ้าดูไปแดดจ้าขนาดเนี้ย
พอไปฝนตก
โอ้โหตกไม่มีดีเลยอะ
สุดยอด เนี่ยแสงดีจะตาย ริมทะเลเนี่ยแบบชิลมากเลยนะดูดิตอนเรามานี่มันไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนนะ
โอ้มีปูเลย
Direkt buraya biriktirmiştim.
นอนดีกว่าได้เวลาแล้วง่วง มีแล้ว นายราตรีสวัสดิ์นะ โอ้โหลมแรงมากข้างนอก
จะรอดไหมชีวิตนี้
รอดผ้าจะรอดไหมผ้า ตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะ โอ้ไม่ไหว ลมพัดแรงมาก ผ้ายางกระพือ กลัวมันจะนอนไม่ได้ ไปเก็บท้ายรถดีกว่า วาตภัย ไว้ เล่นใต้ก่อนแล้วกัน
ก็
เงียบไหม เงียบไหมนี่
โอ้ลม โอ้ถ้าไม่ปิดนี่ไม่ปิดท้ายนี่เรานอนไม่ได้ไง ลมอย่างมากเลย มันเป็นพายุลมเลยเนี่ยเรามาไม่เคยเจอเลยนะแรงขนาดนี้นะ
อืม
นี่4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งอ่ะ
เคยเจอที่ทะเล
เออเจอที่ทะเลที่ปรานบุรี
อืม
โอ้เจอนี่เข้าไป หนักเหมือนกันแต่นี่แก้ปัญหาปิดท้ายก็เงียบแล้วเนี่ย
ใช่มันไม่มีลมท่าไง
มันมีผ้ายาง
อืม
เรามันเบา พอมันปะทะปุ๊บมันลู่ตลอดไง สบายใจขึ้นหน่อย
เลย
สบายใจขึ้นหน่อย
เปิดพัดลมได้ไหม
ปิดไฟ นะ ได้เปิดแล้ว เอาออกพัดลม
ตัวบนนี้ก็ได้
ตัวกลางนี่เปิดนะ
นะคะ
ตัวบนอ่ะไม่รู้ว่าไหน
เบาสุด
โอเคจบ
สบายหน่อยหายใจไม่
โอ้ยไปชั่ว นี่มันนอนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ขึ้นเครื่อง
นอนไม่หลับเลยนั่งเล่นมือถือก่อนแล้วกัน
โอ้ยปิดตรงนั้น
เออนี่ปิดตั้งนานแล้วเราไม่แก้ปัญหา
มันยังมีเสียงลมอยู่นะแต่ว่ามันไม่แรง
เราตื่นมา เพื่อมาปิดท้าย โอเคหลับกันได้แล้วนะ รอบสอง จ้าเอ๋6 โมงแล้วจ้ะ6 โมงแล้ว ถ่ายอ่าง
เย็นปะ
เย็น ผ้าห่มมาห่มนั่งเล่นไหน จะเปิดแอร์เปิดนี่ เอามาเอาหมอนมา เชื่อหมอนได้ยัง ฮะหมอนได้ยัง เอาบอกว่าเอาไว้เอาพอ
เธอจะไปใช่ปะเธอเดินปะ
เดิน มานั่งเล่นก่อน
ไม่เจ็บ
ฮะ ไม่มาไม่เข้าอ่ะ
มีหนาวให้เราได้เชยชมเว้ย เองรีบถามไป
หรือเขาทาเว้ย
เฮ้ยเข้าท่าเว้ยบรรยากาศวะ
เรียนสามเรียนมันถือ
แต่ว่ามันเล็กมันไม่หนาวมันไม่ได้หนาวแต่ว่ามันเย็นเพราะลม มันเย็น มีจุดข้างหน้า โอ้ย คือจังหวัดระนองชัดๆมันไม่ใช่ภาคเหนือนะครับนี่มันคือจังหวัดระนอง โอ้โหนี่มันหมุนแบบ หนึ่ง สอง โอ้ ผ่าไป นี่ถ้าภูเขาหญ้าคงจะเย็นน่าดูเนี่ยเนาะ
ใช่ ภูเขาหญ้าน่าจะเย็น
สงสัยต้องไปฉลองภูเขาหญ้าสักหน่อยแล้วคืนวันเสาร์ เนาะ เอามา ไหน ไปทางไหนไม่กันนะ นี่ออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้เนี่ย หลายอันเอาไว้ข้างในหัวรถก็ได้
เพราะว่าอยากไปไว้ไหน
นี่ ขยะอยู่ข้างใต้ ไปแล้วทำอะไรอยู่ใต้เตียง งง เฮ้ยยังไม่ใช่ของกิน มากัน
โอ้โห แขนไม่มีแรง
แข็ง มาปั่นให้
อือหือ อือหือ อะไรจะควงขนาดนั้น แรงดีนะ ยังไม่ได้
แล้วตีคางตัวเองเนี่ยเป็นเรื่อง เอาเทไหน
อ่ะเดี๋ยวก็เท อย่างนี้ดีกว่าสบายดี
ง่าย
ง่ายๆแต่นั่นแหละเราก็เพิ่มขยะนะ
ง่ายๆสบายๆสไตล์
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นตลอด
เฮ้ย ฝนตกเหรอ เจ็บเปล่า เก็บไว้ก่อนไว้นั่งกินกาแฟ
หมอนะ
นอนได้
หมอเจ็บป่ะ
ก็เก็บก็ได้
เฮ้ยขนมเธอไม่มีเลย
อยู่ฝั่งนู้นไม่เป็นมานั่งให้ลำบาก ดูลม
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวแล้วทำไงพอ
พอ
เฮ้ย
เฮ้ย ผิด
ยกออกเลย เอาแก๊สไปไว้ฝั่งนู้นเลยก็ได้ โหลมดีจริงๆ กินกาแฟ ท่ามกลาง พายุลม
ฝน
ไม่มีฝน
อันหนักหน่วง
ลมอันหนักหน่วง
ลมแบบสุดอ่ะ โหหนาวมากเลยนะ ก็เย็น แต่วันนี้ช่วงนึงลมฝน
เก้าอี้อยู่ข้างในใช่ปะ โอ้ย ไม่ไหว ข้างนอกเย็นมาก ลมแรงมากเลย ร้อนไปข้างในดีกว่า
ขนมไข่ให้หมาเนี่ย
ฮะ
ขนมไข่ให้หมากิน
อืม